มีคนคลิกสินค้าอยู่ เห็นเขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับหยัง ป้าเดือนก็อ่านตามเขาไปเบิ่งตามคลิปเขาเจ้าบอกเนาะ เพราะว่าป้าเดือนเอาแมวลง ป้าเดือนก็เอาอาหารใส่ คันต้นไม้ป้าเดือนก็ไปหาเอาปุ๋ย คลิกปุ๋ยไปใส่มัน ต้องแปะสินค้าให้ตรงเกี่ยวกับข้างเคียงกับเนื้อหา คันนั้นเอาเงินลงป้าเดือนก็ไปคลิกกันซุมเงินนั่นล่ะ <coughs> ไปคลิกซุมเงินล่ะ บางอันก็บ่ตรง บางอันก็ป้าเดือนก็เคยรีวิวซุมตู้เย็น ซุมอันนั้นอยู่ ป้าเดือนก็คลิปมันหลาย บางเทื่อป้าเดือนก็คลิกๆไปซื่อๆก็มี ขอตัวไปนอนก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ มาให้ความรู้ป้าเดือน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์เด้อ ขอบคุณหลายๆ มาให้กำลังใจป้าเดือน นี่ล่ะ ป้าเดือนก็เลยเฮ็ด แต่ว่าอันนั้นเฮาก็ได้อยู่ อันคลิปที่มันปกติเฮาก็ได้อยู่ บางอันป้าเดือนก็บ่ได้เอาแปะดอก เพราะว่าป้าเดือนต้องเฮ็ดคลิปปกติลงนำ เอาคลิปปกติลงนำ บางเทื่อก็บ่เอาสินค้าใส่ เอาใส่เป็นบางตัว บางอันป้าเดือนก็บ่เอาใส่ดอก บางอันก็เฮ็ดธรรมดาเฮา คือเฮาเคยเฮ็ดนั่นล่ะ ให้สตรีมได้ครับ คุยนำสตรีมได้ติ ถ้าผมไลฟ์สดร่วมมาคุยได้ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ อันนี้ป้าเดือนก็สิเปิดไว้จนสอดแจ้งจ่างป่างพุ้นล่ะ นี่ก็ได้ สอดแจ้งจ่างป่าง สว่างคาตาพุ้นล่ะ เพราะว่าป้าเดือนก็สิอยากนอนแหน่แล้วเนาะ ง่วงนอน ง่วงนอน โอ้ สวัสดีค่ะ คุณพี่รัตนาพร ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ มาเป็นกำลังแรงใจให้ กำลังว่าสิหันไปทางคุณ ว่าสิขอนอน แต่นี่อยากนอนแฮง ว่าสิหันนั่นพอดีกับอันคุณพี่มา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ นอน อยากนอนแฮงแล้วเนี่ยก็ โอ้ย ปวดขาแฮงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปวดขาคักขาเนี่ย บ่ทันได้ผ่านจักเทื่ออยู่ ว่าสิได้แจกผ้าห่มก็บ่ทันได้แจกอยู่ บ่ผ่านจักเทื่อหลาย โอ้ย เจ็บขาแฮงเลยเนาะ เจ็บขาคัก เจ็บขาแน่ สวัสดีค่ะ คุณพี่รัตนาพร ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายค่ะ โอ้ย อยากนอนเหรอ ว่าสิเฮ็ดคลิปจักหน่อยก็สิลงนอนแล้วเด้ อยากนอน อยากนอนตอนนี้ สิหันไปทางพุ้นดอก ยามนอนก็สิได้ปิดเสียงไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็สินอนกรนนอนตดให้พี่น้องได้ยินก็สิอยากอายออกทั่วโลกทั่วนั่นนี่ สิเอาไปทางพี้ก่อน หันไปทางพี้ก่อน เฮ็ดอันคลิปลงแล้วก็สินอนจักคราวก่อน มันดึกแล้วพี่น้องเอ้ย